สาเหตุแอนนาเสืองามเอี่ยมโทรหาพ่อแม่หลังมงลงแต่ไม่มีคนรับสาย ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง และผู้คว้ามงกุฎในปีนี้ก็คือแอน แอนนาเสืองามเอี่ยม หรือที่หลายคนเรียกกันว่าแอนนาเสือ สาวงามวัย ยี่สิบสาม ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่ทั้งเก่งทั้งสู้ชีวิตอย่างแท้จริง โดยมีความเก่งการันตีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ทุนเรียนดี สี่ ปีจากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พ่วงดีกรีดาวคณะทั้งนี้หลังจากที่แอนนาเสือได้คว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ทางปุ้ย ที พี เอ็น ได้ไลฟ์สดให้แอนนาโทรหาแม่เพื่อเซอร์ไพรส์ตอนตีหนึ่ง แต่เธอกลับเจอเซอร์ไพรส์กว่าเพราะไม่มีใครรับสาย เนื่องจากนอนหลับกันหมดแล้ว อีกทั้งแม่ไม่ค่อยสบาย และต้องตื่นมาทำงานตอนตีห้า ส่วนพ่อตื่นตีสามมาทำงานเก็บขยะนอกจากนี้แอนนาได้เปิดใจถึงคุณพ่อคุณแม่ว่า วันนี้คุณพ่อคุณแม่ทำงาน แต่จะเอามงไปหาท่าน อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆอย่างที่หนูเกิดมา ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความรักจากคุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวที่ยากจน แต่ทั้งสองท่านมอบความรักให้แอนนาเยอะมาก และมันเป็นสิ่งที่เป็นแรงผลักดัน ให้แอนนามาอยู่ตรงนี้ได้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆ หนูจะเอามงไปหาพ่อกับแม่นะ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่แอนนามาอยู่ตรงจุดนี้ได้ ไม่ใช่แค่พ่อกับแม่ทวดก็เลี้ยงแอนนามาเหมือนกัน แม้ทวดจะไม่อยู่แล้ว แต่ขอให้ท่านรับรู้ว่าวันนี้หนูประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เวลี่นิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ